หนึ่งหกค่ะ เอ็ม ยู ที ทั้งสองท่านพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หายใจลึกๆ สติมาค่ะ คู่เมื่อสักครู่นี้เขาอาจจะทำได้ดีมากในสายตาของคณะกรรมการ และอาจจะกดดันคุณ เอ็ม ยู ที สองสอง คะ ช่วยหรือฆ่า
ฆ่าค่ะ
คำของคุณนะคะ keyword ของคุณคือ revolution หรือปฏิวัติ เริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับมินนะคะ มินคิดว่าเพราะคำว่าปฏิวัติทำให้ประเทศไทยเราถึงไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาสักทีสุดท้ายแล้วเราอยู่ได้แค่ประเทศกำลังพัฒนา เพราะคำว่าปฏิวัติมันยึดเหนี่ยวคำว่าพัฒนาของเราเอาไว้ค่ะ ในท้ายที่สุดนี้อยากให้ประชาชนทุกคนทราบว่าเสียงของทุกคนมีคุณค่า และจงรวมพลังกันทำให้คำว่าปฏิวัติมันหายไปค่ะ
หมดเวลาค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งหก คะ เพื่อนคุณเลือกที่จะฆ่าคุณ แล้วคุณล่ะคะ เลือกอะไร
เอลซ่าเป็นน้องที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นขอคีปน้องไว้ค่ะ
keyword ของคุณเอลซ่านะคะ การเดินทาง traveling ค่ะ เริ่มค่ะ
การเดินทางสำหรับเอลซ่านะคะ คือการใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตคือการเดินทางเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะสร้างการเดินทางและ journey นั้นๆ ให้มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง การเดินทางของเอลซ่าคือการทำตัวเองให้มีความสุข และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เป็นคนที่เป็นคนดีและสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่ะ
หมดเวลาค่ะ เชิญค่ะ คณะกรรม